หวย
อ่าสวัสดีค่ะพี่
เหลือใช้ละสิ
ครับสวัสดีครับ
ต้น
แล้วดูดิ
ฉากเมื่อกี้ที่เพิ่ง
ครับผม
แกเฉือนเข้าบาทไปด้วย
จบไปนะคะก็คือฉากที่มณีแดง
กำลัง
กำลังขืนใจ
โอ้โหไม่อยากพูดคำนั้น
พระธิดา รัตนาวดีนะคะ
ใช่ครับ
ขืนใจทั้งที่เขาไม่ยอมด้วยใช้กำลังเข้าไปขืนใจเขา
ใช่ครับ
แล้วมันเหลือ
รู้สึกไงบ้างคะกับฉากนี้
รู้สึกตื่นเต้นประหม่าเล็กน้อย
ประมาณเรื่อง
ครับผม
เนี่ยนะที่บอกถูกหวยซื้อโทรทัศน์ให้
อะไร
อะไรครับเกรงใจครับเมื่อกี้
ลูกได้ห้าร้อย
อ๋อ
นะครับ
พี่เน่งอ่ะมันเดี๋ยวต้องไปดูใบอ่ะได้
นั่นแหละฮะก็ยังไงถ้าเกิดว่า อยากติดตามผลเอ้ยติดตามว่า
กี่ดวงเลย
ตกลงว่ามณีแดงกับรัตนาวดีจะลงเอยกันยังไงก็ต้อง
เดี๋ยวไปหล่นหายตรงไหนเดี๋ยวไม่ดี
ติดตามกันต่อไป
ใช่ จะขืนใจกันสำเร็จหรือเปล่าแล้วก็
โอ้ย
ใช่ใช่
พกไปให้โดนจับไม่ช่วยนะบอกอ้าว
ที่สำคัญเลยคือ พอหลังจากที่
อย่าพกไปทำไม
สำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือไม่เนี่ย
อ่า
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ
ใช่ ใช่ฮะมันใกล้จะถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วอะไร
ใช่ ก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆ
ครับผม
เพราะว่าก็ใกล้จบเต็ม
ใช่
นอนอยู่ก็เลือดน้ำ
ที่แล้ว
ใช่ตอนนี้ก็ละครก็มันนะตอนนี้สนุกมาก
ดาวไหล แต่ดีที่เคยนอนคว่ำไงมันแห้ง
ใช่
ครับผม
เนี่ยมันมากเลย
ติดเต็มจมูก
ใช่มันมาก <laughs> โอ้โหมาเส้นเลือด
เส้นเลือดขึ้นเลย เส้นเลือดฝอยแตกเต็มใบหน้าเลย
แต่เอาไอ้
อ่า
คอตตอนบัดชุบน้ำแล้วก็เช็ด
ค่ะก็ ฝากละครเรื่อง Tepsangwan ด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่
มันติดแห้ง
ก
เออ็เป็นเพราะอะไร
พวกเราตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ครับผม
อยู่ๆตัวก็ไหลอ่ะ
ทำงานกันดึกดื่นอย่าง
แต่
เป็น
เวลา
ดีที่ว่า
ประจำอ่ะ
ตอนนี้นะคะก็
เป็นบ่อย
ก็ตีหนึ่งกว่าแล้ว
เฮ้ยต้องหาหมอนะ
ก็
เป็นบ่อยแต่นี่
ตีหนึ่งตีหนึ่งจะตี
โอ้ตีหนึ่ง
ห่างห่าง
สอง
สี่สิบหกนาที
ขึ้นเยอะเลยนะพี่เน่งแต่ก่อน
ใช่ครับ
ค่ะ
นั้นนั่งกินข้าว
เอ๊ะแต่วันนี้รู้สึกวัน
แน่ไม่รู้เห็นหรือ
อยู่ก็ไหล
นี้จะ
เปล่าตีหนึ่งสี่สิบหก
วันนี้รู้สึกว่าจะ
ไหล
แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าจะเลิกเร็วกว่าผิดปกติ
นาที
บางทีเด็กมันตกใจอ่ะมันพอจะวิ่งจะลุก
นะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเลิกประมาณหกโมงเช้าหรือเจ็ดโมงเช้า
โอ้ก็ไม่แน่ค่ะ
ทางเนี้ยเราว่า
อาจจะหกโมงเช้า
ใช่ไหม
มันเงยหน้าแล้ว
ก็ได้นะคะวันนี้เพราะว่าเราต้องย้ายไปด้านหลัง
โอ้โหครับ
เออ
ด้วย
แต่วันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแล้วว่าถ่ายซีนเดียวก็จะเสร็จแล้วครับ
ถ้าไปหาหมอเขาจะ
ทิ้งกัน
โอ้โห
แนะนำ
นะคะ ทุกคนคงเห็นนะคะ
ครับผม
ว่า
เลือดสมัยก่อน
ทิ้งกันยังไงก็
โอ้โห
โอบีป่ะ
เป็นแบบนี้แล้วค่ะ
นะฮะ
ยังเหลืออีกสามซีนค่ะ
อะไรนะโอบี
ก็เดี๋ยวจะตั้งใจทำงานต่อไปนะคะสู้
ครับผมสู้ๆ
คือ
ๆแม้ว่า
แล้วกัน
ไม่รู้จักโออ๋อคนยุคนี้ไม่รู้จักโอบี
ร่างกายตอนนี้อยากจะนอนแล้วก็ตาม
ครับยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจช่วยแล้วกันสู้ๆครับ
ไม่รู้อะ
สู้ๆขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่รู้จักโอบี
อะไร